ร่วมกันฉาบ
สาธุ
เหนือองค์พระสมเด็จองค์ปฐมในวันนี้นะครับครับครับหันมาหน่อยนะครับอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วย
สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรครับ วันนี้ยินดีที่พบกับคุณหมอสมชัย วันนี้ผมตั้งใจจะมารมควันยาเหนือกับ ท่านสุรพล เนื่องจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันเบียดเบียนมาก และได้มีโอกาสมา ร่วมเทปูนฉาบปูนสมเด็จองค์ปฐมด้วย ยิ่งปิติใหญ่ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้พบกับท่านสุรพลมา 40 ปีตั้งแต่เรียนจุฬาด้วยกัน วันหนึ่งได้ข่าวว่าเขา มาสร้างพระใหญ่ ตั้งแต่ปี 42 นะครับ 20 องค์แล้ว 20 องค์นี้ไม่ธรรมดานะครับ ตั้งแต่ปี 42 แล้วก็ จะต้องมาสร้างองค์ที่ 21 เนี่ย เป็นองค์ใหญ่ที่สุดคือสมเด็จองค์ปฐม ผมได้ข่าวผมก็เลยขับรถจากกรุงเทพมาหาท่านขุนสุรพลเนี่ย โดยไม่ได้ตั้งใจ ได้มานั่งคุยกับเขาที่ห้องครับที่ห้องพักเขาอะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า ตอนนั้นใจผมนะฮะ จริงๆผมอยากหยุดทำบุญแล้ว เพราะว่า ผมทำบุญมาเยอะมากทั้งชีวิตเนี่ย ผมสร้างพระประธานมาแล้ว2 องค์ด้วยตัวผมเอง สร้างโบสถ์สร้างศาลากับพระป่าไม่ต่ำกว่า3 หลัง4 หลัง เป็นประธานกฐินพระป่าพระอริยะ ไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง พระอรหันต์เนี่ยเรากราบมามากกว่า50 องค์ แล้วเวลาที่เหลืออยู่เรารักษาศีลห้าบริสุทธิ์ เรารู้ตัวเองว่าเราศีลห้าบริสุทธิ์ เพราะนั้นในใจเราพอเราเกษียณแล้วเราคิดว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วที่เราจะต้องทำอีก นอกจากเร่งภาวนาเท่านั้น แต่พอมาเจอท่านขุนตรงนี้ปั๊บ มันมีความรู้สึกว่าเราต้องช่วยอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกทั้งที่ ใจไม่อยากอาถรรพ์ไม่ใช่ไม่อยากจะทำบุญนะฮะ แต่มันทำมาพอละ เพราะเราจะเน้นการหลุดพ้นอย่างเดียว เพราะว่าเป้าหมายเราคือหลุดพ้นให้ได้ในชาตินี้ ชีวิตนี้อธิษฐานไว้แล้วว่าเนื้อคู่เนี่ย ถ้ามี ขอให้หลบไปก่อน เราจะใช้เวลาในการปฏิบัติธรรมก็สำเร็จตามคำอธิษฐาน คือไม่มีเนื้อคู่ ไม่ใช่ไม่หล่อนะ หล่อหน้าตาดีมีฐานะ แต่เราไม่เอา เพราะว่ามันเป็นห่วง ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ปั๊บ จิตมันเกิดว่า ต้องมาช่วยขุนอีกแล้ว เพราะว่าองค์นี้ใหญ่มาก ทันทีที่ผมคิดปั๊บ ผมก็ถามท่านขุนเลยว่า ท่านขุน องค์พระองค์เนี้ย ในตาของพระเนี่ย จะใช้อะไรทำนั้นคุณบอกมันจะเอาพลอยมาหาไม่เจอแล้วพลอยดำหาไม่คือจะใช้เรซินทำผมบอกไม่ได้คุณพระระดับนี้องค์ปฐมด้วยองค์ใหญ่ ต้องเป็นพลอยเท่านั้น ผมก็เลยบอกว่าท่านขุนเดี๋ยวผมจะลองหาพลอยดู แล้วพอผมกลับไปบ้านเนี่ยมันก็เกิดสิ่งแปลกประหลาดผมไป search หาร้านขายพลอยดิบ พลอยนิลเนี่ยนะ เจอภายใน2 วัน แล้วผมก็คุยกับเขา เขามีอยู่2 ก้อนเขาบอกวัดหนึ่งเอาแล้วแบบชุดนั้นชุดนี้คุณจะเอาไหมตั้งเรียกมา90,000ผมรีบโทรหาท่านขุนว่าขุนเอาไหม ขุนบอกผมรู้แล้วท่านขุนยังลังเลผมก็เลยบอกว่าลังเลเรื่องหลายๆอย่างเรื่องพลอยจะแท้ไม่แท้เรื่องปัจจัยด้วยผมบอกอย่างนี้ท่านขุนถ้าท่านขุนเห็นว่าชอบบอกเลยผมเป็นเจ้าภาพเอง ท่านขุนก็เลยดูรีบดูรีบดูผมก็ไปโทรไปหาช่างบอกว่าขอเวลาผมอีก2 วันนะ แล้วผมก็เร่งขุนขุนก็บอกโอเค น่าจะดีพอเขาเอาปั๊บผมโอนมัดจำไปเลย แล้วให้ช่างรีบปั้น นิล12 นิ้ว เพื่อติดพระเนตรของสมเด็จองค์ปฐมซึ่งทำให้ผมปิติมากเพราะว่า ผมสร้างพระมา2 องค์ในชีวิตนะฮะองค์แรกที่50 นิ้ว อันนั้นปิดทองคำหมดอยู่ที่มุกดาหารองค์ที่2หน้าตัก80 นิ้ว องค์พุทธชินราชนะฮะ เขาคิดราคาผม1,200,000ผมก็เป็นเจ้าภาพเองทั้งหมดจ่ายเองทั้งหมดทำฉัตรด้วยซึ่งมันเพียงพอแล้วสำหรับพระประธาน และองค์หลังเนี่ย80 นิ้วมัน4 ศอกพอดีด้วยตรงตามที่สมเด็จ บรมครูวัดท่าสูงบอกว่าจะปิดบัญชีอบายภูมิผมน่าจะพอแต่พอมาเจอตรงนี้ผมหยุดไม่ได้ มันเหมือนกับเป็น ถ้าเราไม่ทำตรงนี้มัน ไม่ใช่หลงบุญนะฮะแต่มันรู้สึกว่าเราต้องช่วยอ่ะ มันบอกไม่ถูกเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันไม่มีบังเอิญ ท่านขุนกำลัง ลำบากอยู่พอดีแล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นคนมาช่วยเพราะเราไม่เจอกัน40 ปี แต่พอมาช่วยปั๊บเราก็มาช่วยในสิ่งที่ มันหายากมากเช่นพลอยอย่างเงี้ย พลอยตาจนกระทั่งตอนนี้พลอยนิล12 นิ้วเสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะติดกับองค์ปฐมแล้ว ซึ่งทำให้ผมปิติใหญ่ใช้เวลา2 ปีแล้วเรา ผมไม่ใช่คนรวยนะครับผมตัดใจเนี่ยแล้วก็เป็นเจ้าภาพก่อน หลังจากนั้นเพื่อนที่มาด้วยคุณชวลิตเข็มทองก็ เห็นว่าน้ำก็ไม่มีประปาคิดว่าจะทำน้ำตรงนี้ขุดน้ำยากที่สุดอำเภอเลาขวัญเพราะเป็นแหล่งที่ขุดน้ำยาก ว่าหากองผ้าป่ามาได้ประมาณ100,000ก็ทำน้ำก็มีช่างมาช่วยขุดจนกระทั่ง พระแม่ธรณีท่านก็มาช่วยเอาน้ำดันออกมาจาก พื้นปฐพีดันขึ้นมาจนสำเร็จซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ไม่ว่านินตาพระหรือทำน้ำนี่ก็ตามเนี่ย มันทำให้ผมปิติว่าการสร้างพระเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าสร้างไปทำไมเพราะว่า มันก็มีที่อื่นลำบากกว่านี้เยอะแต่ผมเข้าใจว่า อะไรก็ได้ที่ทำไปแล้วมันได้ประโยชน์แต่สำหรับการสร้างพระเนี่ย มันเป็นอนุสติเตือนให้เห็นพุทธานุสติ และพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ ตรัสรู้เป็นผู้เอาธรรมะมาสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้หลุดพ้นเนี่ย มันสามารถให้คนเนี่ยเห็นองค์พระและเป็นปิติ สามารถให้จิตเขาดื่มด่ำเข้าน้อมเข้าไปถึงธรรมได้ง่าย มันจึงเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ในมุมของผมนะครับเป็นยิ่งใหญ่และทั้งหมด มันไม่เป็นบังเอิญที่ผมจะต้องมาช่วยด้วย เพราะใจผมเนี่ยมันไม่เอาแล้วไม่อยากทำแต่ทำไมผมต้องมาทำ สุดท้ายผมก็มาโอ้ตายแล้ว สมเด็จองค์ปฐมนี่เป็นองค์แรกของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะ การที่มาตรงนี้ผมว่าไม่ใช่บังเอิญเลยผมก็เลย ผมเชื่อเรื่องไม่มีเหตุไม่เหตุบังเอิญอยู่แล้วผมก็เลยทุ่มใจทั้งหมด นอกจากดวงเนตรแล้วนะฮะน้ำประปาแล้วผมก็พยายามที่ชักชวนเพื่อนต่างๆเข้ามา ร่วมทำบุญ ทั้งที่ผมไม่ได้คนรวยบอกแล้วหาปัจจัยต่างๆมาช่วยสมทบมากน้อยก็แล้วแต่ก็ไปบอกกล่าวหลายคน เพื่อทำให้องค์ปฐมนี้เสร็จจนได้ ผมเริ่มจากหาพระสมเด็จที่ว่าผมไม่เคยมีเลยนะก็หามาก่อนได้มาแล้วก็มาหาไปคนรับรองมาแล้วก็ให้คนที่มาบูชา ก็ได้เงินมาหลายแสน หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเพื่อนก็ให้มานะครับของแท้องค์จริงๆกับองค์ไปละ10 ล้าน อยู่ดีเพื่อนก็ให้ผมมาผมก็เอามาบอกให้ท่านขุน ถ้ามีบุญ ขอให้มีคนผมจะปล่อยองค์หนึ่งเนี่ยล้านหนึ่งผมขอต้นทุนไว้คืนเพื่อนกับผมคนละ50,000 900,000จะทำบุญ แค่คืนเดียวครับ ลูกศิษย์ของท่านขุนอยู่ที่ออสเตรเลีย ฝันเห็นหลวงปู่แก้วไปนิมิตท่านที่เขาไม่รู้จักหลวงพ่อแก้ว น้ำตาไหลพรากเลยแล้วก็ ขอบริจาคเงินล้านหนึ่ง รู้เรื่องเงิน 1.5 ล้าน เข้ามาแบบ มันจะบอกว่าอัศจรรย์หรือบังเอิญผมก็ไม่รู้ แต่เป็นสิ่งที่เราตั้งใจ ที่จะช่วยและผมเป็นคนแปลกอย่างถ้าผมลงมืออะไรแล้วเนี่ย ผมจะทุ่มสุดตัวโดยที่ว่า ผมจะไม่เห็นแก่อุปสรรค จะลำบากจะยากจะเย็นเพราะผมเชื่อมั่นเลยว่าถ้าเราทำอะไรจริงจังแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะช่วยเราตลอดเพราะผมผ่านอะไรมาเยอะอุปสรรค เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำมา ตอนนี้ได้เงินเข้ามาจากการที่ชวนคนมาทำบุญแล้วก็ตัวผมเองบริจาคชักชวนเงินมากกว่า2 ล้านนะฮะ มันเป็นปิติที่ยิ่งใหญ่มากที่เราได้สร้างองค์ปฐมด้วยตัวของเราเอง เป็นองค์สุดท้ายเป็นเครื่องระลึกสำหรับทุกๆคนที่มาที่นี่ ได้มีโอกาสมากราบ และเป็นปิติด้วยเป็นพระที่องค์ใหญ่มากเกินกว่า4 ศอกที่สมเด็จบรมครูหลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดไว้ว่าจะเป็นบุญใหญ่ที่ลงในบัญชีทองคำใครจะว่าไงก็แล้วแต่ผมเชื่อใน คำพูดของท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำถึงจะจริงหรือไม่จริงผม ไม่มีขาดทุน นะครับเพราะว่า จริงก็ยิ่งดีไม่จริงก็ไม่ขาดทุนเพราะเราทำในสิ่งที่เรามีปิติเพราะฉะนั้นการสร้างองค์ปฐมเนี่ยจึงเป็นจุดเป้าหมายสุดยอดแล้ว สุดยอดมาถึงวันนี้ผมผ่านมา2 ปี วันนี้ผมตายผมก็ไม่เสียใจแล้วเพราะว่าทานบารมีผมถือว่าเต็มศีลห้าเนี่ย ผมจับผิดตัวเองไม่ได้นะครับเพราะว่าผ่านการทดสอบมาอย่างหนัก แล้วก็ภาวนาเราก็รู้เส้นแนวทางหมดแล้วว่า จะเดินยังไงทั้งสมถะนำวิปัสสนาวิปัสสนานำ สมถะเราผ่านครูบาอาจารย์มาแล้วเราก็ฝึกสติ จนเกิดรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วเห็นจิตเกิดดับอะไรเข้าใจหมด แต่เรายังไม่ได้เป็นอริยะไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราตั้งมั่นในทานศีลปฏิบัติธรรม ตรงนี้ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเราเดินไม่หยุด ผมก็เชื่อมั่นอยู่เพราะว่า วันนี้มันบอกตรงๆว่าเราอิ่ม ในบุญที่ทำองค์ปฐมอิ่มในศีล และอิ่มในความเข้าใจในการเดินเข้าสู่มรรคสู่ผล ผมเป็นคนที่ใช้ปัญญานำนะฮะผมไม่ได้สมาธิมากมายครับผมใช้เป็นสติและปัญญานำ พิจารณานำว่า สรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงมันเป็นสังขารหมด ของปรุงแต่งทั้งสิ้นน่ะ ชีวิตเรามีธรรมชาติสองสิ่งคือสิ่งหนึ่งเป็นของปรุงแต่ง สังขตธรรม รวมทั้งโลกภายนอกดินบ้านที่เห็นรถ หิน รวมเข้ามาในตัวเรากายดินน้ำลมไฟแม้กระทั่งจิตความสุขความทุกข์ ล้วนเป็นสังขตธรรมทั้งนั้นคือสังขารธรรม ล้วนเกิดและดับหมด ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เลย กลับมีธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างหนึ่งคือสังขตธรรม หรือวิสังขารธรรมหรือสุญญตาธรรม หรือธรรมแท้จิตเดิมแท้ ผมเน้นมาตรงนี้ว่าเห็นสรรพสิ่งมันเป็นสังขารหมด มันเกิดดับมันไม่เที่ยง มันไม่มีอยู่จริง แต่กว่าจะลงใจตรงนี้ได้นะครับไม่ใช่ว่าหมูหมูว่าเราฟังหนเดียวแล้วจะเข้าใจนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ คุณจะต้องมีทานพร้อมศีลต้องพร้อม แล้วการเข้าใจตรงนี้ได้มันทั้งพร้อมทั้งจินตามยปัญญาคือฟัง อ่าน แล้วก็เห็นจริงตามเป็นนั้นปัญญามันถึงจะเกิด ทุกวันนี้ผมมันลงใจอยู่แล้วว่า สรรพสิ่ง ล้วนไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงนะครับ ฟังผมไม่ดี มันมีอยู่แต่มันมีอยู่ชั่วคราว ไม่ว่ากายไม่ว่าจิตไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ ไม่ว่าสิ่งที่เห็นหรือไม่เห็นมันไม่มีอยู่จริงเพราะมันเป็นสังขตธรรม มันตรงกับที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ แต่พอถึงอนัตตาพระพุทธเจ้าบอกว่า สัพเพธัมมาอนัตตา และสัพเพธัมมาคืออะไรสัพเพธัมมาคือสังขารที่ปรุงแต่ง กับนี้กับวิสังขารหรือธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ นี่แหละครับที่มันเป็นอนัตตามันมีแค่สังขารกับวิสังขารที่มันไม่เที่ยงและไม่ใช่ตัวตน จะทำยังไงล่ะครับที่ทุกคนต้องการนิพพานต้องการวิสังขารหมด เราไม่สามารถจะทำให้เกิดวิสังขารหรือนิพพานได้เลย แต่เพียงแต่เราเข้าใจตัวสังขารว่ามันเป็น สังขารนะมันของไม่เที่ยงมันของไม่มีอยู่จริงมันเกิดระดับแล้วเราพอเข้าใจแล้วเราก็ปล่อยให้สังขารมันทำหน้าที่ของมันอย่างนั้น เหรียญมันจะพลิกเข้ามาเป็นเหรียญขวาทันทีวิสังขารมันจะเกิดขึ้นมาเองเพราะมันมีอยู่แล้วในธาตุรู้ของทุกคน พอเข้าใจถึงตรงนี้ได้ เราก็รู้แนวทางชัดเจนแล้วเราไม่ต้องปฏิบัติอะไรมาก แต่ขอให้มีทานมีศีลและเข้าใจในความปรุงแต่ง แล้วก็ปล่อยวางความปรุงแต่งทุกอย่างล้วนไม่มีอยู่จริงสุดท้ายเมื่อเราปล่อยวางความปรุงแต่งมันจะคู่กับวิสังขารนิพพาน พอเราพลิกเหรียญ ฝั่งหนึ่งสังขารไม่เอา ธาตุรู้ที่อยู่ในใจอวิชชาที่ครอบธาตุรู้อยู่มันก็หลุดออกไปทันที เพราะอวิชชามันคลุมมาพร้อมกับปฏิสนธิวิญญาณที่ครอบกับธาตุรู้เข้ามารวมกับดินน้ำลมไฟ อวิชชาไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ อวิชชามันเป็นสังขาร ตกอยู่ในทุกตัวในปฏิจจสมุปบาทล้วนเป็นสังขารหมด เพราะนั้นอย่าไปกลัวว่าอวิชชามันจะหลอกบางคนกลัวอวิชชามากไป เพราะมาหลอกมีตัวตนปั๊บให้เห็นว่าอวิชชามึงหลอกกูไม่ได้หรอกเพราะอวิชชาตกอยู่ในสังขตธรรม อวิชชาตกอยู่ในของปรุงแต่งไม่ได้มึงจะมาหลอกกูว่ามีตัวตนหลอกกูว่าเป็นของจริงไม่ได้พอเราเข้าใจอย่างนี้บ่อยๆพี่นาถูกและผมมีทุกข์มากนะครับชีวิตผมเนี่ยทุกข์หนักมากเคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วย แต่ด้วยบุญที่เราทำมาดีแล้วเราก็กราบครูบาอาจารย์มาเยอะเราผ่านตรงนี้มาได้แล้วเราก็พร้อมเลยว่าวันเนี้ย บุญเราเต็มที่ ศีลบริสุทธิ์เข้าใจแนวทางที่จะหลุดพ้นแต่จะหลุดพ้นเมื่อไหร่เราไม่รู้เพราะจริงๆแล้วไม่มีผู้หลุดพ้น มันมีแค่ ไม่มีตัวเราที่จะไปยึดอะไรก็แค่นั้นเอง นะครับอันนี้ก็คือเป็นการพูดอย่างสั้นๆกับให้ดร.สมชัยฟังไว้แล้วผมก็ปิติมากที่มีส่วนร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐมกับพลตำรวจเอกสุรพลวิเศษมงคลชัยให้ประชาชนพี่น้องทุกคนที่ได้รับฟังตรงนี้เป็นอนุสติว่าไม่ใช่ง่ายครับ การจะลงทุนสร้างตรงนี้ผมทุ่มเทมากผมไม่ได้คนรวยหาพลอยก็ยากชวนเพื่อนแบบเต็มที่หมดทุกคน แล้วตัวเองก็ไปไปมามาทุกอย่าง ขณะเดียวกันก็ เนี่ยผมเพิ่งผ่าตัด ลิ้นหัวใจนะครับ บายพาสอีก3 เส้น วันนี้ผมยังต้องขับรถมาเองเลยเพราะมันรู้สึกว่าเราต้องมาช่วยตรงนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนธรรมิกทุกคนอย่าเสียโอกาสในชาตินี้เลยว่าการสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งแม้จะเป็นฐานธรรมดาแต่มันถ้าเรามองให้ลึกมันไม่ธรรมดาหรอกครับ มันไม่ธรรมดาเพราะว่า คุณจะไม่สามารถชนะใจคุณได้ว่าคุณเห็นเป็นธรรมดา ผมบอกว่าผมพอแล้วผมจะต้องทำแหละทำไมผมต้องทำเพราะผมคิดว่า มันไม่มีบังเอิญในโลกนี้พุทธศาสนาจำไว้ว่าไม่มีบังเอิญเมื่อมีโอกาสมา ผมฉวยทันที แล้วผมรู้เลยว่า ผมไม่เสียชาติเกิดผมพูดได้แค่นี้ ไม่ว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันจะมีจริงหรือไม่จริง ผมมีแต่เสมอตัวถ้าสิ่งที่ผมคิดมันไม่มีจริง แต่ถ้าสิ่งที่ผมคิดมันมีจริงแล้วครับผมมันมีแต่ได้กำไรผมแถมเข้าไปปิดบัญชีสีทองตามที่หลวงพ่อฤาษีเลียงดำอีกผมจะไปเสียชาติเกิดยังไง ผมตายไปวันนี้เนี่ยที่ผ่าหัวใจมาเนี่ย ผมก็เฉียดตายนะฮะแต่ผมไม่มีห่วงอะไรเลยขณะที่ผมเข้าไปผ่าตัด เงินทองผมเขียนพินัยกรรมหมดเรียบร้อยญาติพี่น้องผมเผอิญอธิษฐานไม่มีเมียผมก็เลยไม่มีเมียแต่ผมก็มีวิบากกรรมที่ต้องดูแลญาติพี่น้อง ผมมีทุกข์แต่ผมก็ไม่ทุกข์กับมันเพราะผมเห็นว่ามันเป็นกรรมของเรา เรามีทุกข์แต่เราไม่ยึดทุกข์ไม่เสวยทุกข์ก็คือเราไม่ยึดทุกข์ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำหน้าที่ของทุกคนให้ดีที่สุดแล้วก็มีความปิติในการสร้างองค์ปฐม ก็ฝากเป็นธรรมะเล็กๆน้อยๆสำหรับทุกคนที่จะเดินทางสายนี้ ขอให้เด็ดเดี่ยวอย่าเสียเวลากับเรื่องในโลกนี้เลยครับเวลาเหลือน้อย คน100 คนเนี่ยตกอบายมากกว่า 90% คุณยังประมาทอยู่ในโลกเมื่อคุณไปเป็นตกอบายคุณไม่มีโอกาสนะครับ กว่าจะเป็นมนุษย์ยากแสนยาก การจะรักษาศีลการจะทำบุญ มันก็เป็นบุญอยู่แต่ถ้าคุณไม่เน้นปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ย คุณไม่ครบทางคุณไปไม่รอดแต่ถ้าคุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณก็เป็นอุปสรรคอยู่ดีเพราะนั้นทานศีลภาวนา จงตั้งใจทำนะครับแล้วคุณจะพบประสบความสำเร็จครับขอบพระคุณครับ